วันนี้พวกเราเด็กแก๊ง
วันนี้เราชาวเด็กแก๊ง หวงเกวียนจะมารีวิวหนูแฮมสเตอร์
หัวเกรียนจะมารีวิวหนูแฮมสเตอร์
เอือขอตายก่อน
เออใช่ไปสู่โลกต่อไป
นี่คือ ไงคะแฮมสเตอร์
เอ้ยพวกอย่ากัดฉันอีกนะครั้งที่แล้วไม่กัดฉันจะบอกเรียก
แต่ฉันไปหาเต็มเต็ม ตัวนี้มีชื่อว่า ขาว เนี่ย อันนี้ชื่อว่าขาวขาวมีลูกแต่ลูกตายทั้งหมด4ตัว คลอดออกมา4ตัวตาย4ตัวขาวเป็นตัวผู้ ตัวเมียอยู่ในกรง แล้วอีกตัวไป ชื่อว่าหมอบ
หมอก
หมอบมีหูเหมือนหมี
วิ่ง เมียนี้
แฮมสเตอร์หน้าเหมือนหมาหมาหน้าเหมือนหมี
วายแป๊บขอล้างมือก่อนขี้ใส่มือ
เจ้านี่มันดื้อมากเลยท่านผู้ชมดูสิดูดื้อสุดๆเอ้ยจะตก
บอก จะตกโต๊ะทำงาน เอาไปอีกแล้วเหรอ
อะไร ตะคุบหนู
ขี้ใส่มือเหรอ
ไปล้างมือ
ตอนนี้เปื้อนโต๊ะ
เจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นเด็กมาก มันคือตัวผู้ แต่แค่ว่ามันอยู่ตัวเดียว มันกินพวกเมล็ดทานตะวันนะคะ
ให้วันละ1-2 เม็ดก็พอเมล็ดทานตะวัน
ใช่ค่ะแต่หนูให้เป็นกำ
แล้วคุณจะบอกแบบนี้ทำไมฮะ
กินอะไรอ่ะ
ไปเรื่องต่อไปกันเถอะ
เมื่อกี้มันกินเม็ดอะไรดำๆไม่รู้
กินขี้ตัวเอง
ไม่ใช่ เม็ดดำๆมันเป็น
ไม่มันดม ถ้าขาวมันกินมันก็ต้องคาย
กัดคนไหม
ไม่กัดขาวหมอไม่กัด แต่ถ้าไม่คุ้นชินมันจะกัดอยู่มันกัดแต่มันกัดเจ็บแต่ว่ามันกัดไม่เลือดมันกัดไม่เข้า
ไม่เลือด
แล้วมันเรียกว่าไม่ได้กัดเหรอ
นี่นะคะเท้าของแฮมสเตอร์ เท้าเล็ก
ยังจะนำเสนออุ้มเท้าด้วยเหรอ
ๆเนี่ยเท้าเล็กๆตัวนี้อ้วน
ตัวไหนอ้วนกว่ากัน
ทุกคนผมจะโชว์อะไรให้ดู
มาก
มีวานตัวหนึ่งว่ายน้ำไม่ตื่น
ว่ายน้ำเกยตื้น
มีวานตัวหนึ่งว่ายน้ำเกยตื่น
นี่ดิหนึ่งว่ายน้ำเกยตื้นดูเจ็บช้ำดูเจ็บช้ำวายสุก
โอเคปะเรื่องต่อไปกันเถอะขอหมอกเก็บก่อน ดื้อมากดื้อมากเอา ขาหมอกติด
เฮ้ย
ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้หมอกกลายเป็นก็อดซิลล่าน้อยไปแล้ว
ก็ซิล่าน้อย
กลับเข้ากรงเถอะ
เข้าไป เดี๋ยวผมเอาขาวมาวิ่งเล่น มันมีทั้งหมด3ตัวนะคะ3ชื่อตัวหนึ่งชื่ออิงดาวตัวนึงชื่อหมอกตัวหนึ่งชื่อขาว
ทำไมไม่เอาอีกเรามารีวิวด้วยนะ
อิงดาววิ่งเร็วใครจะกัดทัน
เออใช่วิ่งเร็วตกลงไป ไม่อยากรู้
นี่นะคะนี่คือเจ้าขาว
ซึ่งขาวมันกัดคนเจ็บมาก
นี่คือขาว ใช่มันกัดคนด้วยแย่ ฉันจะกัดนาย
เอาแล้วเรากัดแฮมสเตอร์ฉันยัง
โอเค
เฮ้ยพี่ป่าวันนี้โดนหนวดขาว ขาวเลียขี้แฮมสเตอร์วันนี้
อีมันเหม็นนะ
ไม่เห็นเหม็นเลยฉันดี
เอ้ยหวัดดีอาหารของฉัน มานี่นะ
นายก็รู้นี่ฉันเกลียดนายนายชอบกัดฉันเลือด
ฉันเปล่า ท่านฉันแค่ขี้ใส่นาย
ไปเรื่องต่อไปเถอะแข่งดูว่าแฮมสเตอร์ตัวไหนจะวิ่งไวกว่ากัน
โอ้หมอกแน่นอนอ่ะ
ให้วิ่ง
มา หนึ่ง
เว้ย
สอง
แฮมสเตอร์ตอนนี้ยังไม่ออกมา
ไม่ถ้าออกมันคือกัดกันเลย
มาวิ่ง
แล้วต้องให้บริษัทตะวันล่อ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
นี่คือประตูมิติ ไม่มีใครสามารถไปได้
มันใช้เวลากี่นาทีเนี่ย
นอกจาก
ไปทุกคนไปเอาไปทันตะวันเถอะ
เออมันดิ้นมาก
มา เราต้องทำแบบนี้ก็ใช้เวลากี่นาทีไอ้จุดที่จุดสตาร์ท
ไปทุกคนกลับ
หนึ่งสองสาม
ดื้
โอ้ย
อประตูมิติ
หนึ่ง
มันไม่รู้
สองสามสี่
โผล่มามันเนี่ยไม่เห็นหนูเลยลูกขยับหนูมาหน่อย
ลูโบเหรอ
ฮันเตอร์บอกว่าผมขอ ทำความสะอาดร่างกายพี่จะแข่ง
กล้องมันอยู่ฝั่งนู้นพี่
เออขยับมามันไม่เห็นหนูเลยเออ
เอีย อีอ
แบบเรื่องต่อไปไม่ขอรีวิวแฮมสเตอร์วันนี้
ู
มองเขาบอกยัง
เตะจมูก
ผมอยากออกแล้ว โอเคถ้างั้นออกมาเลยจะบอกแต่ดู
ไว้ ตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ
3 เดือน
3 เดือนเหรอคะ ผมยังไม่รู้เลยแฮมสเตอร์ของผมยังไม่รู้เลย
แฮมสเตอร์ผมอายุ3 เดือนเขาได้มาตั้งแต่3 เดือนที่แล้ว
เอ้ย
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
3 ปีที่แล้วหรือเปล่าคะ หรือ2 ปีที่แล้วคะ
ไปทุกคนกลับ
เฮ้ย มานี่
มาทุกคนกลับ โอ้โหดินมากดินมาก ฉันไปก็ตีลาไปแล้วตอนนี้
ฉันต้องตามหาทางออกจากเขาวงกตนี่ให้ได้
ใช่แล้วฉันต้องหาทางกลับบ้านของฉันด้วยตอนนี้พี่ปีนบ้านตัวเองแป๊บ
คุณแกเป็นลิงเหรอ
ฉันแค่เล็งกัดเขา
มันดิ้นตลอดเลยมันไม่หยุด มันไม่หยุดนิ่งเลย
เอ้
เอ้ย
ยเจ้าหมอกน้อย
หมอกต่อหน้ากล้อง
เดี๋ยวพี่มา
สวัสดีครับดูเหมือนว่าหมอมันจะ เพื่อนโอ้ยโอ้ย
อ้อยอ้อยเธอพยายามเพื่อนฉันตัวอ้วนมากเลย
จะตี ตัวอ้วนจริงว่ะเข้ากรงตัวเองยังไม่ได้ แต่ก่อนถ้ามันกัดมันจัดโกตอนนั้นรูโบเลย
ใช่มันดูอ้วนกว่าเดิม
เออมันแตกเหรอ
ใช่เมื่อกี้นี้มันลอดไปแล้วได้ปิดบุ๊ก หมอกออกมาหมอก
ฉัน
เดี๋ยวเอาอาหารตัวอย่างที่มันกินมาให้นะคะ
ขอออกไปอีกครั้ง
นี่ไงคะ
ตัวอย่าง
มันกินอันพวกนี้
ฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เมล็ดทานตะวันเขาให้กินวันละ2 เม็ดไม่ให้กำหนึ่ง
กลับบ้านแล้วอ่ะ
ผมให้กินกำหนึ่ง
เอ้ยหมอก
คอยดูเด้อหมอกมันจะกินยังไง
ตะครุบ
ตะคุบตะคุบอีกแล้วเหรอ
ใช่ ก็มันเป็นหนู
เงียบเงียบเงียบ
ฟันฉันเล็กเกินไปฉันแท้ไม่ได้หรอกพวก
แล้วหนูกินข้าวยังไง
ฉันต้องกินเมล็ดเขียวๆ
มันอะไรมันลุกอะไรมันขนมปัง
เหรอ
ไม่จะด้วยฉันอ้วน
โอ้อ้วน ฉันติดตูด เข้าได้แล้ว ฉันต้องการออกจากเขาวงกตตรงนี้ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ หนู
ได้เลย
จะออกมาครับ
ผมมาช่วยแล้วไป ฉันไม่ต้องการนาย หลาโทษที
หมอก
หมอกมาหมอก อันนี้คือหน้าตาของหมอก
โมเน่ เล่นมันจนมือเหลืองเหรอ
เออใช่มันได้ขึ้นเชื้อราแล้วมือ
เหรอ เว้ย หมอก
ฉันคือกอซิลล่า เดี๋ยวพาเขาไปเก็บก่อน
อย่าแทะฉัน
ฉัน
ฉันต้องกลับบ้าน
ฉันอ้วนเกิน
ฉันอ้วนมากโอ้ติดตูด
ไหนไหนไหนเข้าใหม่อยากเห็นเดี๋ยว เข้าให้ได้
ฉันต้องเข้าดีกว่า
เฮ้มัน
ติดตูด
ติด
อ้วน
ติดตูดติดตูด
ติดติด อ้วนจัง ออกมา
กว่าจะเข้าได้
แล้วมีอีก challenge หนึ่งนายต้องเข้าให้ได้อีกรอบหนึ่งแต่แบบนี้จะเป็น
วันนี้ มาพี่ปะเข้าเรื่องกันเถอะ
นายเข้าให้ได้
วันนี้ เรามี challenge หนึ่งที่จะมาแข่งกับแฮมสเตอร์กันคืออะไรรู้ไหม
มีมันตัวหนึ่งว่ายน้ำ
มันเรียกว่า challenge เหรอมันเรียกว่าร้องเพลง
นี่ฉันจะนี่คือ challenge ของฉันมีมันตัวหนึ่งว่ายน้ำเกยตูดสายสายตูดสายสายตูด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 
พาทุกคนกลับ
เอ้ย
กลับค่ะก็บ้านเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ เออใช่ไม่ก็กลับเข้าบ้านไง
อ๋อ เอ้ยหมอกขาว
ผมจะบอกอะไรให้นะฮะ
มีเพลงหมอกขาวด้วยนะ
มีวันตัวหนึ่งว่ายนะ
เอ้ยคนละเพลง
นี่ไงผมจะเต้นให้ดูมีมันตัวหนึ่งว่ายน้ำเกยตื่นดูเจ็บช้า
มีวันตัวหนึ่งว่ายน้ำเหมือนไม่ตื่น
หมอกนี้ ต้องการออกจากเขาวงกตนี้
เอาทุกคน
แล้วนายจะกินเมล็ดทานตะวันของหนูแฮมสเตอร์เหรอเนี่ย
เอาทุกคนมาดูดิมันหลอกกันหรือเปล่าไม่เห็นมีเม็ดเลยมีแต่เปลือก
สงสัยมันแค่ออกมาหมดแล้ว แล้ว
ปลาทุกคนกลับจริง
เอ้ย
พวกเราซื้อมาทำไม
เอ้ย
จะบอกนะว่า
ซื้อมาเพื่อ
อย่าบอกนะว่าไม่มีสักอันเลยอ่ะมันจะกินไม่ได้มันเลยไม่กิน
เอื้อ
ว่ามันต้องกินทั้งอันเลย
อ๋อมันกินแบบไม่แกะเปลือกไง ไม่แกะเปลือกไง มา มัว
ทุกคนถ้าทุกคนจะซื้อขอแนะนำนะ ถ้าซื้อมาแล้ว ให้เมล็ดทานตะวัน2 เม็ดแต่ ถ้าใครอยากให้เท่าไหร่ก็เอาเลย
แต่ว่าที่ถูกคือให้แค่2 เม็ด
ใช่
แต่คุณเอากำหนึ่ง
ใช่แล้ววันมันแล้วระหว่างมันขี้ใส่มือนะ
เดี๋ยวเวลาเล่นต้องล้างมือด้วย
ใช่เวลาเล่นเสร็จต้องล้างมือ
แล้วเวลากินก็ต้องต่อยมันด้วย
เฮ้ย โอเคต่อยแล้วต่อยแฮมสเตอร์แล้วแฮมสเตอร์ตัวใหญ่
ตัวยักษ์
ไปทุกคนกลับ
เฮ้ยออกมาคือกอซิล่า
ฉันคือซุปเปอร์ไซยา
ซุปเปอร์ไซยา
ซุปเปอร์ไซย่า
ดูนะของทำแบบนี้ได้ อุ้ย
พี่แบบอยากให้ดู
แฮมสเตอร์ขี้
ฮะวายเป็นบุญเลย
ขี้แบบเต็มตา
จับไปนะ โอ๊ยจับยากเนาะ
มองไม่มอง
มันขี้ดูยังเลย
เมงเมงเมงง่ายแล้วผมไปโชว์หน้ากล้องก่อน
โอเคเจอเมล็ดทานตะวันแล้วนั่นก็คือขี้ของหมอ
เอาพี่แป๊บ
ตะคุบ
เอาไว้ เอาไว้
เฮ้ยอันนี้มันน้ำอะไรมันเยี่ยวอะไรสักอย่างดูดิ
หูเยี่ยว
เร็วเยี่ยวทั้งเยี่ยวทั้งขี้
พูดเล่นแฮมสเตอร์มันเยี่ยวไม่ได้มันไม่มีส่วนยาง
ดูขี้ของมันดิเป็นเมล็ดทานตะวันเอ้ย
อย่าบอกนะตกไปแล้ว
ผมขอโทษครับพอดีผม ละเมอ
มา
ผมจะบอกอะไรให้นะคะผมเป็นตัวเด็ก
ไป เข้าบทกัน
ไปทุกคนเข้าบท
เฮ้ยจุดอะไรจุดอะไรเหลืองๆอยู่ตรงตูดอ่ะ
วันนี้เราจะ
อ๋อ
อ๋อมันเปื้อนขี้
มันขี้บ่อย
มันเปื้อนขี้แล้วมันไม่ได้ล้างก้น
ใช่ใช่มันไม่ได้ล้าง
แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำปีหนึ่งแล้ว
5 ปีแล้ว
เออ
หลายปีแล้วด้วย
แฮมสเตอร์กัดมือ
กัดนิ้วไม่ใช่กัดมือ
เออใช่นิ้วบุกเลย
ไหนหมอบแล้วเข้ามา
มีวันตัวหนึ่งว่าย
ว้าย
ว่ายน้ำ
น้
น้ำ
มา
หาทางเข้าก่อน ไหน
ฉันต้องเข้าทาง ฉันต้องเข้ารู
ไหนจับใหม่จับใหม่
ฉันต้องเข้ารูใหญ่ๆสินะเพราะว่าฉันตัวอ้วนอ้อทับตีน แฮมสเตอร์อย่างฉันเนี่ยต้องการน้ำ บริสุทธิ์ ฉันไม่ได้หัวแหลมนะ
แต่แค่ว่าฉันอ้วนเกินไป แล้วฉันก็ทำความสะอาดตัวเองไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฉัน ขอออกมาดีกว่า
ไอ้
ปวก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  ปวก
ฉันโดนคนจับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปทุกคนกลับ
เอ้ย ก็บ้านเราอยู่ตรงนี้
ไม่กลับเข้าบ้าน
เฮ้ย ก็นี่ไงเราอยู่ในบ้านกัน
ไม่ก็กลับเข้าบ้านใหญ่อะ
เฮ้ย วันนี้ไงเราอยู่ที่บ้าน
ไปทุกคนไปบ้านหลังอื่น
เฮ้ยไปเพื่อ
โอ้ก็ได้เข้าเรื่องกันเลย โหแล้ว
ช่วยด้วยผมถูกจับผมถูกจับ
วันนี้
เหยื่อผมตาย
เราจะมาทำ challenge แฮมสเตอร์กัน เราจะให้แฮมสเตอร์
วิ่ง
เราจะทดลองแฮมสเตอร์ว่าแฮมสเตอร์ตัวไหนจะตายก่อนกัน
ฮะ
คุณเล่น
ไม่ทดลองว่าตัวไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
วิ่งเร็วกว่ากันอะเพิ่งทดลองไปนะครับ
พี่ก็ขอหน่อยหนูจะทดลอง
สิ่งที่จะ
แป๊บ
ว่าตัว
ทดลองใน
นึง
ไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
วันนี้เราจะมา
แป๊บนึง
อบแฮมสเตอร์กัน
เออ
นุ่มไหมอ่ะ
มันกัดไหมนี่
กัดแต่ว่ามันขี้บ่อยนะตัวนะ
มินนี่มันกัดพี่อยู่แล้วนี่
ไม่ครับมันกัดอยู่แต่ว่ามันกัดไม่
ไม่ค่ะ
มันขี้ใส่มือมันขี้ใส่มือมันนี่กับโมนี่แล้ว
เข้า แต่นิ้วจะเป็นรอย
มันอ้าปากไหมนี่เมื่อกี้
ไม่ค่ะไม่เห็น
ครับ
อ๋อมันใช้เท้าอุ้งเท้ามันใช่ไหมเออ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 เตอร์จะ
มีวาง
แต่ถ้ามันโกรธมันอาจจะกัดเข้าเลยนะ
อีลิต้าเมล็ดทานตะวันไม่มีอันไหนเลยที่
อืม
มีเมล็ดมีแต่เปลือกที่แกะออกมาแล้ว
เตอร์ แล้วมันจะกินยังไงอะ
เมล็ดทานตะวันค่ะ
อ๋อมันกินไปทั้งเปลือกเลยมั้งครับ
มันต้องกินไม่เขียวๆหรือเปล่า
ไหนลองก่อนเอามานี่ มันกินยังไง
ติงเนาะ
กิน นี่ได้ทายตัวไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
ตัวนั้นเนาะ
มา ให้ขาเวลาเข้ากรงดูซิตัวไหนทำเวลาได้ดีกว่ากัน เอาวางไว้ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10เฮ้ย
ไปทุกคน ไปทำ challenge กันต่อ
โอเคเอาขามาทำด้วยดีกว่า
เราจะลองเอาแฮมสเตอร์มาแต่ละตัวมาอบกัน
เฮ้ย
ก็แค่วางไว้บนมือแล้วเอามือกดลงไป
ว่าตัวไหนจะหอมกว่ากันเหรอ
ไม่
ไหนลองดู
พูดเล่น
บีแบน
โปรดติดตามตอนต่อไป
เฮ้ย ผมกำลังกินขี้ตัวเองอยู่ อย่ามากินขี้ตัวเอง
มากมากหมอกมาได้หมอก
หมอกหมอกเว้ยพี่น้องอ้าวมาหาใครทางนั้นกลับบ้าน
มา เดี๋ยว
ฉันเบื่อมนุษย์สักที
นาย ยังทำ challenge ไม่เสร็จ มาดูซิหมอบจะหาทางได้กี่นาที1 2 3 4 5 6 7เออไม่ใช่กี่วิ8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 46 วิ
ไปทุกคน
นา
ที
โอ้
ต่อไปเราจะทำให้มันยากขึ้น โดยการเราจะทำสิ่งกีดขวางด้วย
คันหลังนั่นก็คือมือของพวกเรา
เตยอย่าบัง
บังเอียง
ไม่
บังกล้อง
เราก็จะทำวางเมล็ดทานตะวันตามทางไว้ ถ้าขาวมาเจอคือ
เตยอย่า
มันจะไป หมอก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 มัน
ตัวนี้ชื่อ
มานับ
มีสาม
อะไรนะ
เลยว่ามันจะมาหาทางเข้าได้เท่าไหร่
แป๊บนึง
เอ้ย เอาไป
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ฝั่งนู้นก่อน
เอาฝั่งนั้นก่อนหนึ่งการเข้าแข่งขันของ
มอ หนึ่ง สอง สาม
การเข้าแข่งขันของน้องหมอกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว3เอ้ย 2 1ไปได้
เฮ้ย สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
23โอ
ใช่ แต่ตอน้นั้น46คราวนี้ 23
มันหาทางกลับบ้านไวมาก ต่อไปมันจะเพิ่มความยากขึ้น
แล้วก็
เพราะเมล็ดทานตะวันใช้ไม่ผลใช่ไหม และทำยังไงดี ไปทุกคนกลับ
เฮ้ย อ่ะแล้วผมกลับไหม
เติม
กลับ
ผมชื่อหมอครับ
อันต่อไปคือ
ตัวของโมเน่ชื่ออะไร
หมอก
หมอกขาวเพ
ตัวนี้ของโมเน่เหรอ
ลงหมอกขาวไง
อ๋อ อ๋อ
เพลงหมอก
มีเพลงหมอกขาวด้วยเหรอ
เตอร์ออกเตอร์นะชอบยืน
ขอจับ
เดี๋ยวเพิ่ง
ไม่หัวมันโผล่มาอย่างกับตัวตุ่น โอ้ยมันดูดิ มันผุดออกมา
สวัสดี
โมเน่ไปอยู่ทางโน้น
ไม่
แฮ่ผมคือแฮมสเตอร์ตัวน้อยแต่ตูดผมใหญ่มาก นี่ไงตูดผมอ้าว อันนี้หน้าผม ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับ คลิปนี้ หมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนบ๊ายบายแฮมสเตอร์ขอบ๊ายบายด้วย ปิ้วปิ้วปิ้ว